นี่พี่น้อง แต่ละห้างพี่น้องเอ้ย เขตนี้ เขาหามูลคักแต่ละห้างนี่ กันบ่ดูดบ่ค้านอีหลีนะพี่น้องบ่พอครับผม <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อยู่ในหลืบทางหนึ่งครับผม <laughs> อยู่ในหลืบทางหนึ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ขันบ่ดูดบ่ค้านอีหลีบ่พอพี่น้องเอ้ยเพิ่น บ่ดูดบ่ค้านบ่พออีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันครับ เขตนี้เป็นของพรานมาด <laughs> หวัดดีในป่าเก่าแล้วครับพี่น้อง พอดีอัดคลิปไปลงโพสต์ลงแล้วครับในเฟซ ตอนนี้อัดคลิปที่2ครับออกเอามิมมาไว้ในตะกร้าแล้วก็ เข้ามาก็ดุดครับดุดลงมาปองนี่ ดุดครับผม แต่ว่าพอห้างหนึ่งครับอยู่ ในเรือครับ พอดีพยายามดุดแน่เพราะว่า แม่มันตอม แม่มันบินต่ำผมครับ แต่ดูดเข้ามากัดยังมาจ้าเออีหลีครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับว่าหัวน้ำจะมีบ่ ช่วงนี้ออเดอร์ว่างครับผม ทักจองได้ครับผมช่วงนี้สีได้เร็วในจังหน่อยเป็นน้ำผึ้งเดือนหาครับผมช่วงนี้เป็นน้ำผึ้งเดือนหาอยู่ ทักจองครับทักจองได้ ออเดอร์ตอนนี้ก็ไล่ร่วมแล้วก็พานข้องก็ทะลุ40กลมแล้วครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่ผู้ใดที่อุดหนุน เพราะว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ครับผมแต่ละปีปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าออเดอร์จะ ถือว่า ขอบคุณหลายๆแหละครับ ผมตั้งไว้แค่20กลมแต่ละปี ส่วนมากจะบ่ฮอด20กลมครับเต็มที่ก็10กว่ากลม11 12กลม13กลมปีนี้40กลมครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ทักของ เขามาอุดหนุนเขามาซอยครับผม บ่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ก็ทักเข้ามาได้ครับยังเป็นเดือน4เอ้ยเดือน5อยู่ครับเดือน4เดือน5อยู่มีเดือน5อยู่ พอดีก็ มื้อนี้ก็เข้าป่าก็หยุดสงกรานต์มาแน่ก็ หาแน่บ่ได้หาแน่ก็ยังไปต่ออีก <laughs> ไปครอบครัวครับมื้อนั้นก็ไปทะเลสาบ วัน ก่อนเลย <laughs> ผมก็ค่อยจำมันได้ครับมื้อนี้ก็วันที่21 เมษายนครับผม เข้าป่าเขาครับเดี๋ยวเอามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าห้างหน่อยห้างใหญ่โอ้ยว่าหัวน้ำหวานจะใหญ่บ่ แต่ห้างไหนใหญ่อยู่แล้วครับเขตนี้ <laughs> ผ่านมาดหาแน่ครับเขตนี้ มื้อนี้ก็ลงมาสายผ่านมาดครับผม ผ่านมาดก็เหลือไว้ให้เลี่ยมแน่อยู่ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆพี่น้อง หัวน้ำมันใหญ่ๆพี่น้อง หัวน้ำมันใหญ่ครับผมปิดหมดเลยครับหัวน้ำมันครับผม ค่อนข้างจะเป็นมิ่มบ่ใหม่ปานใดครับผม อยู่บังคนแห้งโพดครับผม มิ่มห้างนี้ อยู่บังยางแห้งเลย เขตนี้คนจะหาหลายครับผมมิ่มก็อยู่บังเลยจักหน่อยเดี๋ยวเรามาตัดเลยพี่น้อง อาชีพได้บ่โดนครับผม เวลาไปลงมันจะลงยากครับผม เดี๋ยวพรานคองจะมาจัดครับผมเดี๋ยว ต่อไปกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตัดออกมาแล้วครับผม หัวน้ำมันปิดครับผมตั้งนี่ หัวน้ำมันปิดครับผม บ่ค่อยเห็นหรอกครับพี่น้อง มั่วไปหมดเลย พี่น้อง หัวน้ำหวานสวยๆครับ เดี๋ยวเอาออกไปไว้รถครับครั้งที่สองครับผม ตอดมือแล้วครับผม ตอดมือแล้วพี่น้อง <laughs> ใส่ไปแม่นึงครับผม ค่อนข้างจะเป็นมิ่มเก่าครับผม สีดีอย่างหนึ่งครับนี่ บีบหัวน้ำครับผมนี่ เหนียว แล้วน้ำสิบ่เป็นไขครับเวลาแช่ตู้เย็นการแช่ตู้เย็นของน้ำผึ้งน้ำมิ่มเด้อครับเด้ออย่าไปแช่ในอุณหภูมิที่เย็นแห้งครับผม เอาตู้เย็นแบบข้างล่างข้างล่างเย็นเย็นพอประมาณ บ่ฮู้จักองศานะผมก็บ่ค่อยเรียนมาปานใดเอาเย็นเอาเย็นบางๆครับผม ส่ำแอร์แบบเปิดเบาๆครับผมประมาณนี้ บ่ต้องเอาใส่ตู้เย็นก็ได้ครับ บ้านใดที่เป็นแอร์เป็นหยังก็เอาวางไว้ซื่อก็ได้ครับผมมันจะบ่เป็นไขครับถ้าใส่ตู้เย็นเย็นแห้งๆเย็นเย็นเย็นอุณหภูมิแบบว่าเย็นแห้งครับมันจะเป็นไขครับน้ำผึ้งน้ำมิ้มเฮานี่ แต่ว่าคันเป็น มิ้มเดือน4เดือน5สิบ่เป็นไขครับส่วนมากสิบ่เป็นไขครับผม น้ำมิ้มช่วงนี้มันเหนียวเดือน4เดือน5มันเหนียวครับจะบ่เป็นไข ก็ ผู้ใดที่เอาแช่ตู้เย็นไว้ก็ เอาไว้ ชั้นล่างครับผม แล้วก็อุณหภูมิแบบบ่เย็นแห้งครับตู้เย็นที่บ่เย็นแห้งครับถ้าเย็นแห้งเปอร์เซ็นต์จะเป็นไขสูงเราการเป็นไขของน้ำมิ้มน้ำผึ้งนี่มันจะเสียครับผมคันมันเซาเป็นไขแล้วมันก็จะมีน้ำขังข้างในครับ มันจะเสียครับผม คือน้ำมันก็ ซึม กลายเป็นไอน้ำครับผมอยู่ข้างใน มันจะเป็น น้ำมิ้มที่เสียครับมันจะอยู่ได้บ่โดนครับ ปกติมันจะอยู่ได้ปี 2-3 ปีครับผม อยู่ได้หลายปีอ่ะแต่ถ้าเราจะเก็บครับผม อยู่ในป่าเดี๋ยวเอามีหมอไปครับพี่น้อง ฝากติดตามไปด้วยครับคลิปนี้ ฝากติดตามพรานคองไปด้วยครับเด้อนี่ หัวน้ำหวานใหญ่ๆครับผม อยู่กลางป่ามื้อนี้จะค่อนข้างจะถ่ายคลิปดูครับพี่น้อง โอเคครับผมฝากติดตามพรานคองนำเด้อครับเด้อ ใหญ่ๆสวยๆครับผม